ดีครับคุณผู้ชมครับ ทางช่อง New Right ที วี ออนไลน์ พบเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับ ที่กล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ก็คือเปลี่ยนแปลงชีวิตเดิม ชีวิตที่ดูบัดซบไม่เป็นที่พอใจของญาติพี่น้อง แม้แต่คนรักก็จากเข้าไปครับ แต่วันนี้อั๋น RAYONG มีชีวิตใหม่ เล่นดนตรีให้ความสุขแก่เพื่อนมนุษย์ทำงานเพื่อส่วนรวม อุทิศตัวทำกิจกรรม เป็นคนขยัน เป็นคนใหม่ของคุณพ่อคุณแม่ ของคนที่รัก ติดตามชีวิตอั๋น RAYONG ตอนที่หนึ่งได้ณบัดนี้ครับ
ผมอยู่บ้านพักใจมาสองเดือนแล้วครับ ก็เหลือสองเดือนก็จะกลับบ้านแล้วครับ นี้ผมก็จะมาเล่นกีตาร์ให้เพื่อนๆฟังครับ ครับผมเพลงอะไรดีวะ
ก็เป็นชีวิตของอั๋น RAYONG นะครับ อั๋น s w นะครับ เป็นชีวิตใหม่ เปลี่ยนชีวิตใหม่ ก็ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่กำลังชม YouTube ช่องนี้อยู่ ขอให้มีแนวคิด เช่นอั๋น RAYONG นะครับ
มาอยู่บ้านพักใจได้ ได้เหลือแค่เจ็ดสิบหกวันครับ
ครับ
แล้วผมก็อยู่ที่นี่ก็สบายดีครับ
ครับ
คิดถึงบ้านนิดๆครับ แต่ก็ชนะใจตัวเองได้ครับผม
โอ้ครับ
ครับผม ก็งานก็สบายๆครับรดน้ำต้นไม้ให้ชุ่มครับ
ครับ วันนี้อันก็เป็นตัวแทนของบ้านพักใจนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็จะมีวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับสมาชิกของพวกเรา
ครับผม
นะฮะ อันก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นผู้แสดงนะครับ ในวันนี้นะฮะ เกิดวันไหนเนี่ย
ครับผมเกิดวันที่สิบเจ็ดครับ เกิดเมื่อวาน
อ๋อสิบเจ็ดมกราคม
ครับ
พศอะไร
พศสองห้าสามหนึ่งครับผม
อ๋อครับ
อายุก็ครบยี่สิบสี่ปีพอดีครับ
ครับ
ครับ
อันก็จะเป็นบุคลากรทางด้านดนตรีนะครับ เพราะว่าบ้านพักใจเนี่ยนะครับ จะใช้ดนตรีเป็นหลักนะ
ครับผม
เพราะคิดว่าส่วนใหญ่ก็จะชื่นชอบ ชอบเล่นดนตรี ชอบฟังดนตรีเป็นชีวิตจิตใจ
ครับผมชอบมากครับ
เราก็คงจะต้องนำร่องในเรื่องของดนตรี นะครับเรื่องของการแสดงนะครับเรื่องของการสื่อสารเป็นหลัก นะครับ มีอะไรจะฝากไปถึงมวลหมู่สมาชิกของเราไหมครับ
ครับบอก
ทั้งที่จบไปแล้วทั้งที่อยู่ทั้งที่กำลังจะหนีหรืออะไรก็ตามฝากอะไรหน่อยครับ
ครับก็อยากให้เพื่อน คิดถึงหน้าคิดถึงหลังกันดีครับผมว่าถ้าเกิดว่าเราหนีไปก็ ก็คิดดีว่า ชีวิตเราจะอยู่แค่นี้แหละครับ
ครับเราต้องก้าวหน้าต่อไปเนาะ
ครับผมก็ต้องก้าวหน้าต่อไปครับ
เรา เราต้องมีชีวิตใหม่ ครับ
เตง เขาคิดถึงเองมาก อยู่นี่เขาคิดถึงเตงทุกวัน อยากให้เตงกลับมา เขาจะรอเตงนะ เมื่อครั้งวันวานกับรักที่เธอทิ้งไว้ถามทำไม ว่าฉันเป็นไงอยากรู้ไป เพื่ออะไรไม่อยากพูดถึงให้ยิ่งช้ำยิ่งจำยิ่งถูกทำลาย เจ็บช้ำปางตายป่านนี้ก็ยังไม่หายเธอรู้บ้างไหม ต้องใช้เวลาเท่าไรกว่าจะลืมเธออย่าตอกย้ำให้ช้ำมันลึกลงไปกว่าเดิมได้ไหมเธอหากไม่รักก็อย่าซ้ำโปรดอย่าทำเป็นสนใจ เก็บคำถามคำนั้นเอาไว้ ก่อนฉันคนนี้จะหยุดหายใจ